ม่านหัวใจรักร้ายตอนที่ 11 คนแปลกหน้า จบจากงานถ่ายภาพในสตูดิโอนั้นเขาก็พาเอวาน่ามาทานอาหารที่ภัตตาคารฉีตาเป็นภัตตาคารจีนที่ค่อนข้างมีกลุ่มลูกค้าเยอะมากทีเดียวชายหนุ่มจองโต๊ะไว้ก่อนแล้วทุกอย่างเลยดูง่ายดายเขาพาเอวาน่ามานั่งในโซนของ VIP ชั้นบนเลือกโต๊ะด้านในที่ค่อนข้างลับสายตาคน คุณมาร์คคะเสียงทักทายที่ดังมาไม่ไกลนั้นทำให้ชายหนุ่มหันไปมอง อ้าวคุณมะลิมาทานข้าวเหรอครับ เขาทักทายก่อนจะรั้งตัวหญิงสาวข้างกายที่ยังคงมองคนแปลกหน้า ค่ะ นี่เอวาน่าครับเอวาน่าจ๊ะนี่คุณมะลิเป็นลูกสาวศาสตราจารย์มานพ ชายหนุ่มนั้นยิ้มอ่อนหวานในตาเชื่อมทีเดียวเลื่อนสายตากลับไปที่หญิงสาวแปลกหน้าอีกครั้งทั้งที่ฝ่ามือใหญ่ของเขายังคงโอบเอวหญิงสาวไว้แน่น เอวาน่าเป็นคู่หมั้นผมเองครับคุณมะลิเราจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ มาร์คยิ้มพอใจไม่น้อยที่เห็นเอวาน่านั้นยกมือไหว้สวัสดีกับหญิงแปลกหน้าด้วยกิริยาอ่อนช้อยราวกับที่ต้องทำทุกครั้งที่มาเมืองไทยในตาของหญิงสาวชาวไทยนั้นเป็นประกายเจิดจ้าหากแต่ก็ยังยิ้มตอบเขาทั้งยังรับไหว้อีกฝ่ายด้วยท่าทางยินดี ยินดีด้วยนะคะคุณมาร์คพ่อเพิ่งออกสัมภาษณ์กับพวกสื่อเมื่อวานนี้เองค่ะเรื่องยาต้านถ้าไงคุณมาร์คจะไปงานที่สภาแน่นอนใช่ไหมคะ ดิฉันจะได้นัดกับทางกลุ่มแพทย์ที่วิจัยร่วมกันไว้ล่วงหน้า แน่นอนครับคุณมะลิ มาคนเดียวเหรอครับ ค่ะพอดีนัดเพื่อนไว้ที่นี่งั้นดิฉันไม่รบกวนแล้วนะคะเอาไว้ค่อยเจอกันเสาร์นี้ค่ะ เธอเอ่ยด้วยรอยยิ้มก่อนจะรีบขอตัวก้าวออกจากตรงนี้ในเวลาต่อมา เธอสวยจังค่ะ เธอพึมพำเบาๆมองตามหญิงสาวแปลกหน้าไปจนหล่อนเดินหายไปกับตา นี่สวยแล้วเหรอเอวาน่าคนที่แม่จะให้ฉันแต่งงานด้วยสวยกว่านี้10 เท่า ไม่มีทางแล้วทำไมคุณไม่ยอมแต่งงานกับเธอล่ะ ฉันจะแต่งก็ได้ถ้าไม่ต้องมีเธอเป็นห่วงผูกคอฉันแบบนี้ไงฮะเขาตอบก่อนจะรั้งตัวคนขี้สงสัยมานั่งกับโซฟานาในโซน VIP นี่เขาเลือกจะสั่งเมนูที่ชอบในรายการที่คิดไว้ก่อนแล้ว เธอน่าจะยินดีกับการแต่งงานนะเอวาน่าเธอจะได้มีครอบครัวเป็นของตัวเอง ฉันไม่อยากแต่งงานค่ะเรื่องครอบครัวนี่มันไม่เคยอยู่ในหัวฉันด็อกเตอร์ การตอบโต้ก็คงจะมีต่ออีกถ้าบริกรไม่เลื่อนเมนูเครื่องดื่มมาเสิร์ฟเสียก่อนมาร์คสบตาหญิงสาวด้วยอารมณ์ที่คุ้นๆและฉันคิดว่าคุณชอบผู้หญิงอ่อนหวานน่ารักน่ารักแบบเมื่อกี้ซะอีก มาร์คไม่ตอบโต้ประโยคนี้เขาแค่มองเธออย่างปลามๆแต่มันได้ผลเอวาน่านั้นเงียบเสียงลงในที่สุดบางทีเขาก็อดคิดไม่ได้ว่านี่คงเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์กับการเลือกแต่งงานกับเด็ก มาร์คถอนหายใจเบาๆเขาเหลือบตามองหญิงสาวแวบหนึ่งดวงหน้านั้นก้มต่ำท่าทีสนใจกับเมนูในกระดาษนั่นเธอไม่ได้ตื่นเต้นหรือใส่ใจกับการเป็นเจ้าสาวสักนิดเลยเขาพยายามเลิกคิดเรื่องนี้เขาไม่มีทางเลือกอีกแล้วนี่ เขาพาว่าที่เจ้าสาวกลับมาบ้านในเวลาเกือบค่ำหลังจากที่พาเธอทานอาหารที่ชีต้าเสร็จพาเธอไปซื้อของใช้ที่ห้างใหญ่กลางกรุงแต่เอวาน่าไม่ได้หยิบหรือซื้อของอะไรมากมายเธอแทบไม่หยิบจับอะไรเลยด้วยซ้ำนั่นทำให้เขาเป็นคนเลือกเองทุกอย่างให้เธอ ด็อกเตอร์คุณจะซื้ออะไรไปเยอะแยะขนาดนั้นฉันไม่อยากได้ ชุดนอนแล้วก็นี่ชุดสำหรับใส่อยู่บ้านระหว่างที่เราอยู่ที่นี่ฉันไม่อยากให้เธอใส่ขาสั้นแล้วไปนอนเล่นในห้องเควินหรอกนะเอวาน่าเธอเป็นเมียฉันนะอย่าลืมอย่าทำท่าสนิทกับเควินให้มากนักมันไม่เหมาะเข้าใจไหม อะไรกันคะที่วันก่อนคุณยังให้เควินไปลองชุดแทนคุณอยู่เลยนี่คะ เขาชักสีหน้าใส่เธออย่างไม่พอใจ นั่นเป็นเพราะฉันติดงานเอวาน่าขอร้องอย่าหัดเถียงฉันได้ไหมล่ะฉันไม่ชอบให้เธอก้าวร้าวกับฉันนะแล้วเลิกเรียกฉันว่าด็อกเตอร์สักทีเรียกชื่อก็พอ หญิงสาวอ้าปากตาค้างกับอาการหัวเสียของเขาก่อนจะหุบปากลงชับทำทีเป็นใบ้ไปเลยเธอปล่อยให้เขาหยิบสิ่งของที่ต้องการตามใจชอบกระทั่งชายหนุ่มหยิบการ์ดส่งให้พนักงานขายจากนั้นเขาก็ให้พนักงานขายของขนของตามมาส่งที่ลานจอดรถไม่ลืมให้ทิปเป็นค่าสินน้ำใจ เลื่อนตัวลงนั่งกับเบาะคนขับพลางมองหน้าหญิงสาวที่นั่งนิ่งรออยู่ก่อนแล้วด้วยความสงสัย ปกติเธอทะเลาะกับอีธานบ่อยแค่ไหน หญิงสาวเหลือบสายตามองเขาอีกครั้ง ฉันไม่เคยทะเลาะกับอีธาน แล้วอาเธอร์ล่ะ ฉันไม่เคยทะเลาะกับใครในครอบครัวนะด็อก มาร์คแล้วคุณจะถามทำไมไม่ทราบ ไม่รู้สิฉันแค่อยากรู้ไว้ฉันจะรับมือกับเธอได้ยังไงได้ยินอีธานบอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องควบคุมอารมณ์เหมือนคนสมาธิสั้นอะไรแบบนั้นตอนเรียนหนังสือเธอเคยมีปัญหากับเพื่อนๆเล่าให้ฟังหน่อยสิ เขาสังเกตเห็นว่าหญิงสาวนั้นดวงหน้าแดงก่ำเปลี่ยนสีไปทันทีเมื่อเขาบอกออกไปอย่างนั้นแต่ในใจเธอกลับว่างเปล่าเขาเลิกคิ้วสบตาคู่สวยที่จ้องมาอยู่นานนั่นกระทั่งเปลือกตาทั้งคู่หลุบลงต่ำราวกับไม่ต้องการตอบโต้ใดๆอีก ฉันแค่อยากรู้จักภรรยาตัวเองนะเอวาน่ามันไม่ได้ผิดปกติอะไรสักหน่อย ก่อนนี้เราแทบไม่รู้จักกันเธอก็เห็นฉันหมายถึงฉันกับเธอมีเคมีที่ไม่ค่อยเข้ากันนักเธอชอบเควินมากกว่าฉันทำไม เขาอดขุ่นใจไม่ได้เมื่อพูดออกไปอย่างนั้นคุณกำลังจะบอกฉันว่าฉันจัดอยู่ในกลุ่มประเภทยีนด้อยไม่สมควรที่จะเป็นแม่พันธุ์อะไรแบบนั้นหรือเปล่า ก็ใช่ค่ะฉันสมาธิสั้นชอบเก็บกดอารมณ์และระเบิดในคราวเดียวกันมันเป็นอะไรแบบนั้นมันเป็นความจริงถ้าคุณยังอยากจะยกเลิกการแต่งงานก็ยังไม่สายนะด็อกเตอร์ฉันก็แค่อาจโดนเจมด่าไปสักพักอาจหนีไปอยู่อียิปต์สักปี2 ปีอีกพักทุกคนก็จะลืมเรื่องนี้ไปเอง มาร์คแกลนเกือบจะหัวเราะไปแล้วกับท่าทีโกรธจัดของเธอแต่เขาแค่ยกมุมปากยิ้มนิดๆในดวงตาทอดสายตามองดวงหน้าหวานๆนั่นอย่างพอใจอย่างไม่รู้ตัว ฉันไม่สนใจเรื่องยีนด้อยหรือเด่นสักหน่อยเอวาน่าฉันทำวิจัยก็จริงนะแต่ยีนสายพันธุ์ของแกลนเธอก็เห็นแล้วว่ามันตัดแต่งพันธุกรรมไม่ได้มันเป็นมาตั้งแต่รุ่นแบบในยุคของปู่ของปู่และก็ของปู่ไม่มีใครแก้ไขเรื่องนี้ได้ตลอด3ชั่วอายุคนแล้ว แล้วคุณจะถามเรื่องนี้ทำไม ฉันก็แค่อยากให้เราเข้าใจตรงกันนะสิเอวาน่าเธอเป็นเมียฉันแต่ฉันไม่รู้จักเธอเลยต่อไปเราจะอยู่กันยังไงฉันไม่มีเวลามานั่งเอาใจเธอเหมือนไอ้เวรใหม่นั่นหรอกนะ ฉันไม่ได้อยากให้คุณมาเอาใจฉันสักหน่อยหญิงสาวตอบทั้งที่แก้มแดงก่ำนั่นก็ดีแล้วขอเธอเชื่อใจฉันไว้ใจฉันทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเราจะอยู่กันแบบคู่อื่นๆมาร์คยิ้มขำกับสองแก้มที่เรื่อสีของหญิงสาวเหมือนเธอกำลังอายเขาเขาคิดพลางส่งสายตาสำรวจไปที่ร่างบางใต้เสื้อยืดกางเกงยีนสีเข้มนั้นเขากำลังคิดว่าเอวาน่านั้นเด็กจริงๆด้วยยิ่งแต่งตัวแบบนี้ด้วยแล้วมันทำให้เขาหงุดหงิดอีกครั้งเขารู้สึกว่าตนเองกลายเป็นโคแก่ยังไงก็ไม่รู้เขาเลื่อนฝ่ามือให้เธอพยักหน้าให้หญิงสาววางมือเล็กของเธอลงบนฝ่ามือของเขาเอวาน่าทำท่าลังเลหากแต่ก็วางฝ่ามือลงไปปล่อยให้เขาจับไว้ท่ามกลางสีหน้าที่ยังคงเขินอายทว่าปกปิดไว้ไม่อยู่เธอก้มหน้าต่ำ ทำเป็นเมินหน้าหนีจากสายตาเขาเสียอย่างนั้น นั่นทำให้เขารู้สึกพอใจมากกว่าเดิมอารมณ์เริ่มดีขึ้นตามลำดับพาหญิงสาวมาถึงบ้านในเวลาเกือบ3 ทุ่มเขาไม่เคยพาคนไหนไปเดินช้อปปิ้งหรือซื้อข้าวของกับสาวคนไหนเกิน10 นาทีเลยด้วยซ้ำแต่กับเอวาน่าเขายืนเลือกของให้เธอหลายชั่วโมงทีเดียว ไม่น่าเชื่อเขาเผลอสบถกับตัวเองในใจปล่อยให้สาวใช้ประจำบ้านของมารดานั้นขนของลงจากรถนำไปเก็บที่ห้องนอนส่วนตัว ส่วนตัวเขาเองนั้นดึงแขนหญิงสาวมาที่ห้องนั่งเล่น อ้าวเควินนี่นายไม่มีงานหรือไงวันนี้ ผมมีวันหยุดนะมาร์คน้องชายตอบด้วยสีหน้าเย็นชาก่อนจะปลายหางตามองพี่ชายแวบหนึ่งก่อนจะหันไปที่เอวาน่า ไม่โทรหาฉันเธอไม่ยอมรับสายเขาเลยนะเอวาน่าหมอนั่นมันกำลังจะคลั่งอยู่แล้วสงสัยเพิ่งได้ข่าวเธอกับมาร์คเธอต้องเป็นฝ่ายบอกเขาเองนะ เควินเอ่ยเสียงราบเรียบก็จริงแต่สายตาตำหนิแบบนี้ทำให้มาร์คขุ่นใจขึ้นมานิดๆฉันคุยแล้ว ต่อไปให้เบอร์ฉันไปนะเคลวินเอวาน่าเป็นของฉันถ้ามันอยากมีปัญหาก็ให้โทรหาฉันได้ทุกเมื่อ มาร์คเป็นคนตอบโต้น้องชายไปด้วยสีหน้ารำคาญ มาร์คนายอย่าทำหึงหวงไม่เข้าท่าหน่อยเลยนายแย่งเอวาน่ามาจากไม้นั่นก็แย่พอแล้วให้ไม้ได้คุยกับเธอบ้างไม่งั้นผมต้องบ้าแน่ๆหมอนั่นโทรหาผมมากกว่า 20-30 ครั้งให้ตายเควินผุดลุกด้วยท่าทีหัวเสีย เขามองตามหลังน้องชายไปพลางส่ายหน้าไปมา หวังว่าเธอจะไม่บ้าจี้ไปตามที่เควินบอกด้วยการโทรหามันล่ะ เธอไม่ได้ตอบโต้ประโยคนี้เธอตามเควินไปติดๆทำให้มาร์คถึงกับขบกรามตัวเองเลยทีเดียวเขาเคืองเธอจนบอกไม่ถูกนาทีนี้ แสดงว่าเธอยังมีเยื่อใยกับไอ้หมอนั่นอยู่สินะเขาคิดความหึงหวงเริ่มแล่นพล่านจนน่าโมโหมาร์คไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเขาไม่เคยหึงหวงสาวๆคนไหนสักรายตั้งแต่มีแฟนมาก่อนเขาแค่รักษาระดับความสัมพันธ์ไม่ให้มันล้มเหลวก็เท่านั้นดูท่าว่าผู้หญิงที่เขาควงนั้นจะไม่มีความอดทนมากพอที่จะรอให้เขาขอแต่งงานหรือไม่ก็ยอมรับชีวิตคนในครอบครัวของเขาได้โดยไม่ต้องคำนวณตัวเลขในบัญชีธนาคารนั่นยามนี้เขารู้สึกว่าเขาผิดปกติอย่างรุนแรงทีเดียวเขารำคาญกับความรู้สึกแบบนี้ของตนเองเขาน่าจะยกเลิกงานแต่งงานเฮงซวยนี่ซะ เขาทิ้งตัวลงนั่งกับโซฟาอย่างแรงเพื่อดับอารมณ์โกรธนั่นคำรามอยู่แค่ภายในใจด้วยความฉุนเฉียวไม่หาย แต่นี่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาอยู่ดีเขารู้ดีว่าเขาต้องการเอวาน่าบนเตียงนั่นเหมือนว่าเขาจะเสพติดเธอเขาแล้วสิการที่เอวาน่านั้นไม่ได้รับรู้ความรู้สึกของเขาส่วนนี้มันทำให้เขาอยากจะคลั่งจริงๆสาบานเลยว่าถ้าเขารู้ว่าเธอติดต่อกับไมเคิลแล้วก็เขาจะไม่มีทางยกโทษให้เธอแน่มาร์คคิดบอกตัวเองในใจดวงหน้าในกรอบผมสีทองนั้นกระด้างเย็นชา มื้อค่ำวันนี้ปราศจากมารดาของเขาคุณดาริกานั้นติดงานที่สมาคมผ้าไหม ที่จัดงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้มาร์คนั่งอยู่กับเอวาน่าและน้องชายของเขาเคลวินแกลนทุกคนเงียบไม่มีการสนทนาใดๆมาร์คเองก็มัวแต่ฟังเสียงในหัวของน้องชายที่กำลังบ่นพึมพำกับบางอย่างในใจนั่นแต่เหมือนเควินจะรู้ตัวซะก่อนเขารวบช้อนและผุดลุกหนีไปเลยทำให้มาร์คถึงกับอมยิ้มตามหลังเขารู้ว่าเควินกำลังวุ่นวายใจกับเรื่องบางอย่าง เราไปไหว้พระกันไหมเอวาน่าแม่มีพระอาจารย์ที่วัดแถวนอกเมืองท่านสอนดีมาก เขาเอ่ยขึ้นหลังจากอยู่กันแค่สองคน คุณเคยบวชมาก่อนหรือไงคะด็อกเตอร์ ชายหนุ่มชักสีหน้าใส่เธอ บอกแล้วว่าเรียกฉันแค่มาร์คหรือไม่ก็พี่มาร์คอย่าเรียกฉันด็อกเตอร์ ก็คุณเป็นด็อกเตอร์นี่คะ ก็ใช่แต่การที่เธอเรียกแบบนี้ทำให้ฉันรู้สึกตัวเองแก่ลงอีก10 ปี เอวาน่าทำท่าอ้าปากเถียงแต่โดนเขาตวาดสายตาใส่หญิงสาวเลยเงียบเสียงลงมาร์คถอนหายใจออกมาเบาๆฉันว่าฉันคงหมดความอดทนกับเธอแน่เอวาน่าเธอเป็นเด็กชอบเถียงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมอีธานกับอาเธอร์ถึงได้ห่วงเธอนัก เธอคงชอบก่อปัญหาไปทั่วสินะ แต่มาอยู่กับฉันเธอจะทำตัวแบบเด็กๆไม่ได้อีกแล้วเธอมีสามีแล้วนะต้องวางตัวเป็นผู้ใหญ่ที่สำคัญห้ามเถียงอะไรฉันเข้าใจไหมหญิงสาวบ่นงึมงำในลำคอหากแต่ไม่กล้าเงยหน้าสบตาเขาอีกครั้งที่มาร์คต้องถอนหายใจวางรวบช้อนอิ่มในที่สุดก่อนจะเอนกายมองหญิงสาวตรงหน้าด้วยสายตาสำรวจดวงหน้าหวานสดใสนั้นยามที่ปราศจากแว่นสายตาทำให้เอวาน่ากลายเป็นสาวสวยที่น่าสนใจมากทีเดียว และที่ฉันอยากจะบอกก็คือต่อไปนี้อย่าตามเควินแบบนี้อีกอย่าไปในห้องหมอนั่นฉันไม่ชอบ มาร์คยิ้มพอใจที่เธอเงยหน้าสบตากับเขาสักทีดวงตาคู่สวยนั้นแสดงความขุ่นเคืองอยู่ในนั้นเขายื่นหน้าเข้าไปใกล้ ฉันไม่ชอบที่เธอสนิทกับเควินแบบนี้ แต่ว่า ฉันรู้เควินเป็นน้องชายของฉันแต่เธอเป็นเมียฉันนะเควินก็เป็นหนุ่มแล้ว คุณหึงฉันเหรอคะคำนี้ทำให้มาร์คถอนหายใจรู้สึกถึงอาการหน้าร้อนวูบวาบขึ้นมาทันที เธอเป็นของของฉันนะเอวาน่า เราจะแต่งงานกันไม่กี่วันแล้วนี่ฉันจะต้องดูแลปกป้องของของฉันทุกทางเข้าใจไหมอย่าคิดนอกใจฉันเด็ดขาดล่ะ อย่าแม้แต่จะคิดไปนอนบนเตียงไอ้หนุ่มคนไหนไม่งั้นหลังการแต่งงานเธอจะเหมือนกับติดคุกฉันขอเตือนเลยนะ สบตาคู่หวั่นไหวนั้นอยู่นานแต่มาร์คไม่ได้ยินอะไรสักคำจากสมองของเธอมันน่าแปลกจริง โปรดติดตามม่านหัวใจรักร้ายตอนที่ 12 ใน EP ถัดไปนะคะเป็นเรื่องราวของมาร์คแกลนจากสี่หนุ่มตระกูลแกนค่ะสนุกสนานทีเดียวอย่าลืมกดไลค์กดสติกเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปค่ะ